เครื่องซักผ้า panasonic สองถัง อาการไม่ปั่นหมาดครับ เกิดจากอะไร ไปติดตามชมครับ ครับจากที่เราได้ตรวจเช็คแล้วก็คือ มอเตอร์ปั่นหมาดช็อตครับ เนื่องจากสาเหตุเกิดจาก ยาง จะมียางกันซึมนะครับ ของ ถังปั่นหมาดเนี่ยครับ ยางกันซึมตัวนี้มันรั่วครับ พอรั่วแล้วเวลาปั่นหมาดเนี่ย น้ำเลยไหลลงมาที่มอเตอร์ครับเนี่ยครับ แกนฝืดหมดเลยครับ พอไหลลงมาที่มอเตอร์เวลาเราซักไปเนี่ย เลยทำให้มอเตอร์ช็อตรอบครับ สุดท้ายก็คือมอเตอร์ไหม้ครับ นี้ ช่างคิวได้ของใหม่มาแล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยน มอเตอร์ แล้วก็มาดูกันครับว่าเครื่องจะสามารถกลับมาใช้งานได้หรือเปล่า หลังจากที่เราเปลี่ยนมอเตอร์ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ เป็นอันว่าสำเร็จครับ ตัวนี้ลอง ช่างคิวลองปั่นหมาดดูก็ ผ้าก็โอเคครับ